เมืองแอฟแล
อะไรนะ
เมืองเจ้าหญิงชัดๆ
เออ
อยากได้บ้านเยอะมากเลย มันไม่ใช่บ้าน ก็คือหมา ดูชั้นบนดิชั้นบนโคตรสวยอ่ะ
ขับต่อไปบนถนนพระรามที่สามอีกแปดร้อยเมตร
มันไม่ใช่บ้าน นี่ก็คืออะไร เฮ้ยมันไม่ใช่บ้าน ก็คือบ้านมีกี่ชั้น เฮ้ย
ไปคือบ่
ถูกตรงอย่างเดียว บ่ต้องขึ้นสะพาน
น้ำหมดแล้ว เฮ้ยมีสิบสี่ หนังหนังหนัง
ได้
เด็กน้อยคือสิตื่นตั้งแต่ตีสี่พู้นเนาะ
เฮ้ยอย่าบาพาตัวนี้อ่ะ
ไปฮอดโรงเรียนสองโมงพอดี
เตยขนาดอยู่ไกลๆเนี่ยตีห้า
เออ
อยู่ใกล้ๆนู่นนี่นี่นี่
ตีห้าฮอดโรงเรียนเกือบแปดโมงพู้นแหล้ว
โอ้ย
มันนานพันแบบ
สามกิโลอ่ะ
เอกิโด
ก็สิหกโมง
ดีดา
รถติด
เจ็ดโมงอยู่ดอก
โอ้ยสามกิโลไหม
ชาลีลาชียาชนะ